สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ แฟนหมอลำนะครับผม อ่า เอฟ ซี พลังเงียบทุกๆท่านนะครับผม และก็ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลินโชว์นะครับ กะมื้อนี้มีข่าวมาบอกกับพี่กับน้องครับ มีเพจเพจหนึ่งครับ เห็นลงใน อ่า โซเชียลนะครับ ในลงของ Facebook นะครับผม หลังจากที่เมื่อคืนมีการแสดงอยู่ที่ยโสธรนะครับผม มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับผม มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับ มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับ อ่า ยืนอยู่หน้าเวทีนะครับ มาขอจับมือน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มาขอจับมืออีหลานะครับผม อ่า ก่อนที่จะจับมือก็เห็นยกมือไหว้นะครับ มีการยกมือไหว้แล้วก็ จับมือ แล้วก็ดึงมือน้องอุ๋งอิ๋งมาจูบนะครับ มาหอมอย่างนี้นะครับผม อย่างนี้ก็คือไม่ควรนะครับผม เห็นคลิปแล้วกะอดบ่ได้ครับพี่น้องครับ อ่า ถึง นะครับ ไม่สมควรที่จะทำอย่างยิ่งนะครับผม อ่า พวกเราทุกคนนะครับ พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคน นะครับ พ่อแม่ เอฟ ซี ที่ ไปให้กำลังใจอีหลาหน้าเวทีนะครับ รู้ว่าชื่นชอบนะครับ รู้ว่าชื่นชอบนะครับ กะบ่สมควรนะครับ ให้เกียรติศิลปินนะครับ ให้เกียรติน้องนะครับ ทุกท่านนะครับ ต้องให้เกียรตินะครับ อยู่หน้าเวทีนะครับ ไม่สมควรทำอย่างยิ่งกับเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะครับ อันนี้ก็คือบ่สมควร ที่จะ ทำพฤติกรรมแบบนี้นะครับ จับมือได้นะครับ ขอจับมือ อ่า ถึงไม่มีมาลัยน้ำใจนะครับ ถึงบ่มีเงินให้อีหลากะ นิสัยดีอยู่แล้วครับ อีหลากะบ่เคย เรียกร้องอยู่แล้วครับ ขอแค่ อ่ะ เราให้เกียรตินะครับ ให้เกียรติ ไม่ว่าจะเป็นเฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ศิลปินทุกคนในวงนะครับผม ศิลปินทุกคนในวงนะครับ อ่า เราขอจับมือก็ขอ ก็ ก็จับนะครับผม กะให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เข้าใจนะครับผม ทุกคนต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ คือทำอย่างนี้ไม่ถูกนะครับผม เฮ็ดจั่งซี้บ่ถูกครับ หลายท่าน หลายคนคือสิเห็นในคลิปนะครับ เห็นคลิปแล้วครับพี่น้องครับ เป็นเหตุการณ์ที่ ไม่น่าเกิดอย่างยิ่งนะครับ นะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับผม พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดให้คอมเมนต์มาใต้คลิป นะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับผม แต่ก็ขอชื่นชมนะครับ ขอชื่นชมในความเป็นมืออาชีพของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ นี่ครับ น้องเป็นมืออาชีพเต็มตัวนะครับ เอาหน้าเวทีอยู่นะครับ อ่าทำให้พ่อแม่ เอฟ ซี หน้าเวทีพ่อพ่อแม่เสียงส่งเสียงกรี๊ดอ่าสนุกสนานไปตามอีหล่านะครับผม ขอชื่นชมอีหล่าครับ ในความเป็นมืออาชีพนะครับผม ไม่ตกใจนะครับ คืออีหล่าบ่ตกใจนะครับผม น้องก็โบกมือบอกไม่ไม่น่าทำแบบนี้นะครับ ไม่น่าทำแบบนี้นะครับ ทุกท่านทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับควรให้เกียรติศิลปินนะครับ ทุกคนนะครับไม่ไม่ใช่ว่าจะพ่อน้องอุ๋งอิ๋งเด้พี่น้องครับนะครับ แต่อีหล่ากะเข้มแข็งราคาและมีสตินะครับอีหล่ามีสติมากนะครับ ยังร้องเพลงต่องานจนจบเวทีนะครับ เราการแสดงหน้าเวทีเนี่ยนะครับ เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าจะมีการเกิดเหตุอะไรขึ้นอ่าครูหมอนอิงนะครับอีหล่าครูหมอนอิงกะดูแลอีหล่าอย่างใกล้ชิดแหละครับ บางครั้งนะครับ บางครั้ง บางครั้งก็คือว่าหน้าเวทีคนมันหลายครับ คนเยอะมากนะครับช่วงอีหล่าออกโชว์นี่คนหน้าเวทีเข้าบ่ได้เลยนะครับ เข้าไม่ได้นะครับ ผมไปหน้าเวทียังโอ้โฮแน่นนะครับ คนก็ไปขอถ่ายรูปขอจับมือขออ่าเอารางวัลน้ำใจให้นะครับก็ขอคนทำดีนะครับ คนทำดีอ่าเราก็ชื่นชมนะครับผม คนทำดีเราก็ชื่นชมนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนไม่ว่าจะเป็นพ่อฮักแม่ฮักทุกท่านพ่อแม่ เอฟ ซี หน้าเวทีนะครับ ก็ให้เกียรติศิลปินนะครับกะชื่นชมน้องไหวพริบดีนะครับอีหล่าก็รู้สึกว่าอีหล่าตกมาปีนี้ก็ถือว่าเก่งนะครับ เก่งนะครับมืออาชีพจริงๆ นี่แหละครับของแท้ครับอ่าเก่งมากนะครับเก่งนะครับก็ให้กำลังใจอีหล่านะครับผมอ่านี่แหละครับ เวลาไปการแสดงทำไมถึงมีพ่อฮักแม่ฮักนะที่คอยปกป้องดูแลอยู่หน้าเวทีก็เพราะเหตุแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีม เจ วัน เจ ทู อ่าทีมยูทูบเบอร์นะครับที่ไปทำการถ่ายอ่าถ่ายคลิปหน้าเวทีกะสิค่อยดูแลนะครับ นี่แหละครับ ความดีของยูทูบเบอร์ความดีของพ่อฮักแม่ฮัก ที่จะไปคอยดูแลน้องหน้าเวที เพราะคนมันเยอะนะครับ หน้าเวทีคนเยอะนี่แหละครับข้อดีนะครับ กะเป็นกำลังใจให้อีหล่าสมกับเป็นนี่แหละครับ อ่า บอสน้อยนะครับ ภาพรวมสำคัญก็คือนี่แหละครับของผู้นำนะครับ น้องมีความเป็นภาวะผู้นำมากขึ้นนะครับ ตั้งแต่นะครับเริ่มเก่งขึ้นเก่งขึ้นทุกวันนะครับ เก่งขึ้นเก่งขึ้นทุกวัน มีความนิ่งนะครับ อ่า มีความมีสตินี่ครับพี่น้อง ร้องเพลงจนจบนะครับ กะนี่แหละครับพี่น้องหน้าเวทีเนาะ บางครั้งหน้าเวทีนะครับ กะพี่น้องกะควรที่จะให้เกียรตินะครับซึ่งกันและกัน อ่า ทุกๆคนนะครับ ต้องให้เกียรติกันครับ กะมีฝากครับวันนี้เป็นวันดีนะครับ อีกวันเปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ เปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนครับ อ่า ผู้ใดอยู่ไกลหน้างานไปสัมผัสแสงสีเสียง อ่า โชว์ต่างๆหน้าเวทีได้เลยนะครับผม ถ้าผู้ใดไปบ่ได้ก็ฝากเข้ากลุ่มปิดครับ อ่า บัตรแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ ทักไปที่เพจสาวน้อยลำเพลินโชว์นะแฟนเพจนะครับ ทักไปครับบ่ซั้นก็ทักไปส่วนตัวหาบอสก็ได้นะครับ หาเสี่ยนนท์ก็ได้นะครับ แม่บีก็ได้นะครับ ทักไปเลยครับ ฟ้าวครับ รับรองพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านบ่ผิดหวังแท้แน่นอนครับ วันนี้เปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์ขอให้สาวน้อยเพลินโชว์ปี เอ่อ ปีนี้เป็นปีที่ปังๆนะครับ เฮงๆนะครับ คนชื่นชอบหลั่งไหลนะครับผม ก็ขอให้งานการเจ้าภาพหลั่งไหลเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้บอสโจและพร้อมทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ ขอให้ปลอดฟ้าปลอดฝนปังๆเฮงๆนะครับ ถ่ายคลิปนี้ก็ฝากช่องเดช JO1 Official ไว้นำเด้อพี่น้อง เดช JO1 Official ช่องน้อยๆครับ เป็นกระบอกเสียงประชาสัมพันธ์ให้สาวน้อยลำเพลินโชว์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ